มาเล่นผู้สาวเด้เนาะ
เข้ามา
เออ
ทำอะไร จะถ่ายสิ
เดี๋ยว ไปซักหัวให้ผู้สาวเนาะ
มามามา
กรรมกรไม้เนาะอันนี้นะเนาะ
เฮ็ดจะได้ เฮ็ดจะเนี่ย
ซี่มือไม้
อันนี้ข้อนั่น
กำลังฝึก
เอาขึ้นมา
กำลังฝึกหัด
นั่นแหละ
ซื่อๆของ
ตอนนี้เมย์
เนี่ย
เออจะเนี่ย
หยับขึ้นมาดู
เนี่ยจะได้
ดีเดียว
อาขาดแล้วจ้ะเสือเจ้า
เอาน้ำใส่คนกินเนาะ
เหมือน อันน้องไหนจ้ะ
กำลังฝึกงานเนาะ ผู้บอกนี่นะ แม่
เชื่อเหรอแม่
โอ้มาซักผมให้ผู้สาวเนาะมือนึงหาก็เหียนซักเด้
ไว้ห้าก็อย่าซะฝึกงานอยู่
ฝึกงานว่าซั่นเพิ่นว่า
สระดีๆเด้ออย่าให้เข้าหูเด้อ
เจ้าเอ้ยเจ้า
อันนี้ล้างหน้าสระผมเด้อบ่แม่นล้างหน้า
ได้เลยพี่
อยู่รุมเด้แม่
มือไม้มือไม้
ยืดลุ่มบดเปี้ยเลยเนี่ย
อยู่นี่เนี่ยอยู่ทางลุมมานี่
อ่ะดูมันอ่ะ
อยู่ทางโก้งไว้อยู่ทางลม
เออทางโป้งทางเละ
เอออันเนี้ย
ทางเด็กก็คือกัน
วิชาการเนาะ
บ่เปียกเสือเด้อ พอแล้ว
ได้เลย
สมมุติกันว่า
อยู่ใส่วะ
ใส่ยาสระผมเนาะเนี่ยดอบ
อันนี้วะ
ดอบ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 
รีวิวเนาะ
โดวะ
อ่าแม่นแล้ว
บ่แม่นสปอนเซอร์แต่ก็รีวิวเนาะ
ดอกแปลว่าหมาเนาะ
โดกอันนี้เขาเขาเอิ้นว่าโดกเนาะ
แม่นดอบ
<laughs>
จากโดอ่ะ
ภาษาเราแปลว่าหมาเนาะตัวหมาเนาะ
ดอบเดียว
โดกเดียวก็พอเนาะ
แม่นแล้ว
มื้อหนึ่งโดกหนึ่งเนาะถือว่าเบา
บ่เละ อันนั้นมันบ่ได้เละ
บ่ต้องให้ออกเสียงเลยบ่ห่านี่
โอ๊ย สระผมเด้อบ่ได้ล้างหน้าเด้อ
ๆนี่คือซักผมของบ้านเรา
<coughs>
หัวที่ส่งเบเกอร์ ฝึกงานนี่ โคตรไปแล้ว
สระผมเด้อ
มาซักได้เนาะบริเวณอยู่เขตหม่องเจ้าเนาะ
นอกป่าก็มีเนาะนี่ว่าทางนี้ก็นอกป่าก็มี
จังใด <laughs> งามบ่ ตุ้ยโพดโต <laughs> ไอ้หีเช่าแม่นะ
มาซักผมให้คนงามมาซักตัวเนาะ
แม่นแล้วแม่นแล้ว
เสื้อกินข้าว
คนงามอยู่บ้านมึงจังเด้อ
แฟนเก่าตอนสมัยเรียน
อ๋อ
ได้เลยตี
ให้จิเมนจากนั่นไง
จะได้
ดื้ออะดื้อ ลงมือดู
เอาเชื่อไหมไหม
เกาดีๆดู
บ่สั่งดิ
โอ้บ่แลมือกองเด้
เอาดื้อหรอ
ใจกูสิเป็นมือกล้อง
ดื้อคันเนี่ย ไม่รู้มาไวๆโอ้ น้ำจีบดหรอ ดื้อไหวดู
อืมๆ ครึ่งคนครึ่งบอกซักหยังบ่แล้วเนาะ
เปลี่ยนคน
ไปดูดื้อคันหัวนี่
<laughs>
เอ้า
เอ้
บ่านี่
ยเนาะ จังแม่น
สกอนของโป แม่ ได้ชอบเนี่ย จริงดัง
สิฮักเจ้าจอนผักกะเดาเซาคม บัดทึกคารมไปนำเขาออดลอด
สวัสดีครับ
แอนจัง
ซึ่งตอนนี้เราก็
แห้งแล้ว
มาซักผมให้น้องตึงเป็นที่เรียบร้อยแล้วเนาะ
เนี่ยเนี่ยไอ้โดดไปไหนเขาในเรื่องของ
ซึ่ง ฮอดขั้นนี้ก็เราก็สิปิดคลิปเพียงเท่านี้